ก็เตือนลงมาก
ขณะนี้ ทีมงานของพรรคเศรษฐกิจไทย ภายใต้การนำของท่านหัวหน้าพรรคพลเอกวิทย์เทพหัสดิน ณ อยุธยา มอบหมายให้ท่านเฉลิมพล ระดาพัฒน์และคณะ ผู้สมัครในเขตภาคอีสานนะครับได้ลงพื้นที่มาช่วยเหลือแก้ปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน อยากให้ตัวแทนของพี่น้องประชาชนก็คือพี่ฉัตรมงคลเล่าถึงปัญหานี้สรุปปัญหาให้เราฟังหน่อยครับเพื่อที่ท่านเฉลิมพลจะได้นำไปเสนอต่อผู้หลักผู้ใหญ่ในการแก้ปัญหาต่อไปครับ
ครับสวัสดีครับที่ปรึกษารองประธานสภาผู้แทนราษฎรนะครับ คือที่ชาวบ้านทำหนังสือถึงท่านพลเอกวิทย์เรื่อง ความเดือดร้อนของชาวบ้านเรื่องห้วยดวน เนื่องจากห้วยดวนนี้คือตื้นเขินมานานแล้ว ชาวบ้านฤดูแล้งนี่ไม่มีน้ำเพื่อทำการเกษตร ฤดูฝนก็บางปีก็มีน้ำบางปีก็ไม่มีน้ำนะครับ แต่ว่า คือห้วยดวนนี้คือใช้ประโยชน์ร่วมกันอยู่สามตำบลหกหมู่บ้านระยะทางประมาณ สามพัน เมตร ชาวบ้าน ที่ใช้ประโยชน์ร่วมกัน ใน ในในลำห้วยนี้นะครับ
ก็พื้นที่เพาะปลูกก็ช่วย ก็เป็นประโยชน์ต่อเกษตรกรหกหมู่บ้าน
ครับคือพื้นที่เนี่ยประมาณได้รับผลประโยชน์คือประมาณ
ในพื้นที่สามตำบล
ห้าพัน ไร่ครับ
ห้าพันไร่ครับ
ทั้งสามตำบลนะครับ
แล้วตอนนี้ ครับตอนนี้หลังจากที่ผมดูแล้วลำห้วยเนี่ยมันเคยมีการขุดลอกมาเนี่ยขุดลอกมานานยังครับ
ขุดลอกสมัยโครงการอีสานเขียวครับ
โอ้ ประมาณสัก สิบยี่สิบปี
ครับผม
ยี่สิบสามสิบแล้ว
สามสิบปีนะครับ
ครับ
อ่า ก็ก็ก็ต้องขอขอบคุณครับเป็นอันนี้เป็นเป็นแนวทางที่ดีมากคุณฉันมงคลได้มานำเรียนนะครับท่านพลเอกวิทย์เทพหัสดินทุติยาท่านหัวหน้าพรรคนะครับท่านก็ได้มีบัญชาว่าให้ลงไปดูในพื้นที่ว่าชาวบ้านรับความเดือดร้อนแล้วก็จะประสานงานแก้ปัญหายังไงอระยะทาง สามพัน ก็สามกิโล
ครับ
เป็นแอ่งน้ำ
ครับ
หรือว่าน้ำไหลลงมาเพื่อใช้ในการเกษตรให้พี่น้องประชาชนจำนวน
ครับ
ห้าพัน ไร่
ครับ
นะครับหกหมู่บ้านสามตำบลเนี่ยก็ตอนนี้ก็ได้รับความเดือดร้อนเพราะว่ายิ่งหน้าแล้งนะครับก็จะเข้าสู่ช่วงภัยแล้งนะครับก็จะได้นำเรียน ผู้หลักผู้ใหญ่นะครับให้ประสานไปยังปภนะครับป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนแล้วก็ทางชลประทานให้มาดูว่าโครงการตัวนี้นะครับเราจะใช้งบจากตรงนี้มาลงให้นะครับและก็จะรีบ ประสานงานติดตามให้อย่างเร่งด่วนเพื่อให้พี่น้องชาวตำบลโนนสำราญนะครับพี่น้องชาวตำบลเมืองละอูนะครับแล้วก็
ขนุน
ตำบลขนุนนะครับได้รับประโยชน์ จากความตั้งใจจาก จากความตั้งใจที่จะเข้ามาช่วยเหลือประชาชนนะครับของพรรคเศรษฐกิจไทยนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณคุณฉัตรมงคลด้วยนะครับที่ที่เป็นตัวแทนชาวบ้านครับนะครับมีอะไรก็ประสานไปนะครับ
ครับผม ครับ
ทุกท่านครับ
เปิดเปิดเปิดหน้ากากนิดนึงอ่ะเปิดหน้ากาก
นี่คือเศรษฐกิจไทยครับ
เปิดหน้าเลย
ถึงไหนถึงกัน ที่นี่อำเภอกันทรลักษณ์ชายแดนประเทศไทยติดกัมพูชา เจ้านายมอบหมาย ทีมงานพวกเราลงพื้นที่ทันทีตะลุยมาถึงหน้างาน แก้ปัญหาให้ทันทีไม่รอช้าครับ สร้างเศรษฐกิจให้มั่งคั่ง สร้างชีวิตให้มั่นคง สร้างเศรษฐกิจไทยสู่เวทีระดับโลกพรรคเศรษฐกิจไทย สู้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 
มั่งคั่งทั้งแผ่นดิน
อาน้อย
สู้
สู้อาน้อย
สู้
สู้อาน้อย
สู้สู้
โอเคครับ